สวัสดีครับสงครามยูเครนก็ยังดำเนินต่อไปและทุกครั้งที่รัสเซียพลาดท่าเสียทีนะครับรัสเซียก็จะหันมาโจมตีประชาชนเป้าหมายคือแหล่งชุมชนคนหนาแน่นหวังสร้างความเสียหายแล้วก็กดดันยูเครนแอดมินจะไม่ลงรายละเอียดนะครับแต่ว่ารัสเซียโจมตีในหลายเมืองมีคนสูญเสียแล้วก็ได้รับบาดเจ็บรัสเซียทำจนเป็นความเคยชินนี้ไปแล้วฝ่ายที่เชียร์รัสเซียก็นั่งหน้าเครียดแล้วก็บอกว่าเห็นไหมเห็นไหมถ้ายอมรัสเซียก็จะไม่เป็นแบบนี้ถ้าไม่สู้ก็จะไม่เป็นแบบนี้และถ้าตะวันตกไม่ส่งอาวุธให้กับยูเครนยูเครนก็ยอมแพ้ไปนานแล้วและไม่ต้องมาเป็นแบบนี้ทุกอย่างเป็นความผิดของยูเครนและก็ตะวันตกโดยที่รัสเซียไม่มีความผิดใดๆมันเป็นความคิดที่อะไรจริงๆนะครับ การโจมตีชาวบ้านเป็นอาชญากรรมสงครามและหวังผลความเสียหายมันคือการทำร้ายโดยเจตนาหรือว่าไตร่ตรองไว้ก่อนรัสเซียคือคนทำความผิดอันนี้ต้องอธิบายนะครับแอดมินพยายามอธิบายให้ชาวบ้านนี้เข้าใจแล้วก็นำไปพิจารณาส่วนสำนักข่าวหรือว่าศาสตราจารย์ด็อกเตอร์อันนั้นแอดมินไม่คาดหวังนะครับเพราะว่าผลประโยชน์มันค้ำคออยู่อำนาจมันบีบเอาไว้แอดมินกลับนึกสงสารพวกศาสตราจารย์ด็อกเตอร์เหล่านี้ที่เอาตำแหน่งเอาเกียรตินี่มาทิ้งแลกกับค่าจ้างเล็กน้อยให้เข้าข้างรัสเซียด็อกเตอร์ก็พยายามแบบเต็มที่แถแถไถไถไปแต่ว่ามาถึงวันนี้แอดมินเชื่อว่าลึกๆในใจจริงๆแล้วทุกคนรู้ว่ารัสเซียนี้เป็นคนผิดรัสเซียเป็นอาชญากรสงครามแอดมินก็หวังแบบนั้นนะครับต่อให้คุณจะพูดจะแสดงออกอย่างไรก็ช่างแต่ว่าในใจรู้ถูกผิดดีชั่วถ้ามีก็แสดงว่าคนคนนั้นยังมีความเป็นคนอยู่นะครับรู้โดยสัญชาตญาณนั่นคือความเป็นมนุษย์ สงครามยูเครนผ่านมา สี่ร้อยสามสิบ วันสภาพนี่บอบช้ำทั้งคู่แต่ว่าความหวังของยูเครนคือการโต้กลับครั้งใหญ่ส่วนความหวังของรัสเซียคือการช่วยเหลือจากเกาหลีเหนือจีนและก็อิหร่านเพราะว่าตอนนี้สภาพของรัสเซียนี้เริ่มขาดแคลนอาวุธในการเตรียมตั้งรับยูเครนนะครับซึ่งการโต้กลับกำลังจะเริ่มขึ้นการที่รัสเซียโจมตีประชาชนมันก็บอกได้ดีว่ารัสเซียเนี่ยหมดสิ้นเกียรติภูมิแล้วผวาร้อนรนทุกครั้งที่เสียเปรียบอาการของรัสเซียจะออกมาแบบนี้แล้วครับ การโต้กลับของยูเครนก็ต้องรอบคอบอาจจะไม่ใช่ทัพใหญ่อาจจะเป็นการค่อยๆยึดคืนมันก็เป็นไปได้นะครับมันขึ้นอยู่กับสถานการณ์การรบกำลังและก็อาวุธกำลังของรัสเซียก็ยังมีเยอะอยู่แต่ว่าอาวุธเหลือน้อยยูเครนจะใช้ความได้เปรียบของอาวุธอย่างไรเท่านั้นเองนะครับ ด้านยุทธวิธีแล้วต้องยอมรับว่าตะวันตกในช่วยยูเครนในการวางแผนสงครามยูเครนในครั้งนี้มันเหมือนสงครามโลกครั้งที่หนึ่งซึ่งเป็นการปะทะกันภาคพื้นมีการขุดหลุมเพาะเอาจริงก็วางแผนยากอยู่นะครับเพราะว่าเสนาธิการตะวันตกเนี่ยคุ้นชินกับอาวุธสมัยใหม่มาเจอโจทย์แบบนี้มันก็ท้าทายสิ่งสำคัญคือกำลังทางอากาศที่ยูเครนไม่มีแต่ว่ายูเครนก็ยังโชคดีนะครับที่รัสเซียใช้เครื่องบินนี้ไม่ค่อยได้แต่ว่าเครื่องบินก็เป็นความหวังของยูเครนยูเครนอยากได้ F สิบหก ซึ่งมันก็มีความยากในการอนุมัติไม่ว่า F สิบหก จากประเทศไหนก็ตามนะครับเรื่องเครื่องบินมีการเสนอความเห็นมากมายว่าอะไรดีที่สุดต่อยูเครน ในขณะที่ยูเครนมีความหวังกับ F-16 ของเดนมาร์กที่กำลังตัดสินใจอยู่นั้น นักบินกองทัพอากาศของสหรัฐอเมริกาได้ออกมาบอกว่า F-16 เป็น sitting duck ถ้าเจอกับระบบป้องกันของรัสเซีย sitting duck อันนี้ถ้าแปลตรงตัวก็คือเป็ดกำลังนั่ง แต่ว่าในที่นี้มันเป็นสำนวนนะครับ แปลว่าไม่สามารถป้องกันตัวเองได้ หรือไม่มีอะไรมาปกป้องตัวเอง นักบินสหรัฐอเมริกาบอกว่า Jas สามสิบเก้า Gripen เป็นสิ่งที่ดีที่สุดของยูเครน พูดแบบนี้มันก็เป็นเรื่องเลยสิครับ เพราะว่า Gripen ก็มีเยอะพร้อมส่งนี่เหมือนกัน แน่นอนว่ามันต้องมีเหตุผลว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้น ในขณะที่ตอนนี้นะครับยูเครนจัดเตรียมสถานที่รอรับ F-16 แล้ว นักบินสหรัฐอเมริกาได้ให้เหตุผลว่า ข้อแรกนะครับ หากว่ายูเครนได้ F-16 จะเป็นเครื่องบินเก่า ต้องมีการดูแลรักษานี้เป็นพิเศษ มันต้องการโรงจอดหรือว่าฐานทัพ หรือเมื่อมีสถานที่นี้เกิดขึ้น รัสเซียสามารถระบุตำแหน่งโจมตีได้ เรื่องต่อมานะครับ จัสติน บรอง ผู้เชี่ยวชาญด้านสงครามทางอากาศกล่าวว่า F-16 มีช่องอากาศขนาดใหญ่ใต้จมูก และมันบินขึ้นเนี่ยมันจะดูดทุกสิ่งทุกอย่างนี้เข้าไป เพราะฉะนั้นต้องมีสถานที่ที่สะอาด อยู่ภายใต้การดูแลนี้เป็นพิเศษ ความหมายคือยูเครนยังไม่มีที่แบบนั้นนะครับ เรื่องต่อมานะครับสนามบินทั้งรัสเซียแล้วก็ยูเครนเนี่ยเป็นสนามบินแบบเก่าดั้งเดิมไม่เหมาะกับ F-16 หรือว่าเครื่องบินตะวันตกลำใดๆก็ตามนะครับอันนี้คือความเห็นของจัสตินแอดมินไม่ได้พูดเองนะครับปัญหาของสนามบินของยูเครนคือไม่สะอาดพอที่จะใช้ F-16 แอดมินอธิบายเพิ่มเติมนะครับสนามบินต้องไม่มีวัตถุใดๆบนรันเวย์เพราะมันจะเข้าไปในช่องรับลมหรือว่า Air Intake และก็สร้างความเสียหายกับเครื่องยนต์ได้แอดมินเคยเห็นสนามบินของทหารนะครับจะมีการเดินแถวหน้ากระดานเรียงหนึ่งสำรวจพื้นรันเวย์ว่ามีสิ่งแปลกปลอมหรือไม่ค่อนข้างละเอียดมากนะครับยูเครนไม่พร้อมด้านสนามบินและตอนนี้ถ้ายูเครนเนี่ยปรับปรุงพื้นสนามบินหรือว่าต่อเติมโครงสร้างโรงจอดขึ้นมาเนี่ยรัสเซียก็จะเห็นได้จากดาวเทียมนะครับกำหนดพิกัดโจมตีได้ง่ายซึ่ง F-16 ต้องการสนามบินที่สะอาดมากๆมันคือเรื่องยากของยูเครนนะครับ เรื่องต่อมานะครับสนามบินในยูเครนหรือว่าฐานทัพอากาศในยูเครนเนี่ยรัสเซียเป็นคนสร้างตั้งแต่สมัยโซเวียตและก็รู้พิกัดอยู่แล้วถ้ายูเครนได้ F-16 ไปก็ต้องเอาไปไว้ในฐานทัพเหล่านี้รัสเซียก็สามารถโจมตีได้นะครับฐานทัพอากาศทั้งหมดของยูเครนอยู่ในระยะขีปนาวุธของรัสเซียแม้ว่าขีปนาวุธของรัสเซียจะเหลือไม่เยอะแต่ก็มีเพียงพอที่จะทำลายฐานทัพอากาศของยูเครนถ้า F-16 นี้เข้าไปนะครับรัสเซียสามารถทำลายสนามบินได้และ F-16 จะบินขึ้นนี้ไม่ได้ ส่วนนักบินของสหรัฐอเมริกากล่าวว่าถ้าเอา F-16 กระจายออกไปในสถานที่ต่างๆจะมีปัญหามากเพราะว่าขาดผู้เชี่ยวชาญนะครับปัญหาใหญ่ของ F-16 คือมันต้องการอากาศจำนวนมากมันจะดูดทุกสิ่งทุกอย่างเข้าไปในช่องลมอาจจะมีก้อนกรวดหินดินทรายแปลกปลอมเข้าไปถ้าหลุดเข้าไปมันจะทำให้เครื่องยนต์นี้เสียหายได้นะครับเพราะฉะนั้นนักบินสหรัฐอเมริกาบอกว่า Jas สามสิบเก้า Gripen เหมาะกับยูเครนมากกว่า F-16 เพราะว่ามีช่องดักลมเล็กแล้วก็ตำแหน่งช่องลมอยู่สูงกว่า F-16 และแรงดูดไม่เยอะปัญหาจะน้อยกว่านั่นเองนะครับ นั่นคือปัญหาในการขึ้นบินของ F-16 ส่วนการรบกลางอากาศนั้น F-16 น่ากลัวต่อรัสเซีย มีความเร็ว ความคล่อง มีอาวุธทันสมัย นักบินสหรัฐอเมริกานี่พูดแบบนั้นนะครับ ทางด้านยูเครนก็ออกมาโต้กลับว่ายูเครนมีสนามบินแล้วก็ได้สร้างโครงสร้างพื้นฐานไว้รอ F-16 แล้ว ยูเครนนี่เชื่อว่าสถานที่นี้รองรับได้ทั้ง f-15 eagle และก็ F-16 Fighting Falcon ยูเครนพยายามต่อสู้แบบเต็มที่เพื่อให้ได้ F-16 นะครับ และยูเครนก็ยังบอกว่ายูเครนมีการเตรียมถนนหลวงเป็นรันเวย์ฉุกเฉินนี้ไว้ด้วย เป็นการโต้กลับนักวิจารณ์ผู้เชี่ยวชาญอย่างจัสตินปอง แล้วก็นักบินของสหรัฐอเมริกานะครับ ในส่วนของรัสเซียนักบินรัสเซียเชื่อว่าสู้กับ F-16 ได้รออยู่ว่าอย่างนั้นแหละครับ ซึ่งความจริงรัสเซียก็ใช้เครื่องบินในยูเครนนี้ไม่ค่อยได้ เพราะว่ากลัวสูญเสียจากระบบป้องกัน แต่ว่าบทความบอกว่ายูเครนเนี่ยก็มีโอกาสกับ F-16 อยู่เหมือนกันนะครับ ยูเครนต้องสู้ต่อไป อันนี้แอดมินคิดว่าเรื่องสนามบินยูเครนไม่รองรับ F-16 มันก็มีเหตุผลนะครับ ก็คือความสะอาดของสนามบิน ส่วนความแข็งความหนาของพื้นรันเวย์ไม่น่าจะมีปัญหาอยู่แล้วนะครับ เพราะเครื่องบินรัสเซียเนี่ยลำใหญ่หนักกว่า F-16 เยอะ มันจะมีปัญหาตรงจะมาเป็นเป้าให้กับรัสเซีย ในขณะที่จอดอยู่บนพื้นเป็น sitting duck นั่นเองนะครับสหรัฐอเมริกานี่กลัวแบบนั้น ถ้าอยู่บนฟ้า F-16 เนี่ยก็วัดกับเครื่องบินรัสเซียได้ทุกรุ่น ทุกเวอร์ชันอยู่แล้วนะครับ สรุปตอนนี้ยูเครนยังไม่ได้ F-16 ใกล้เคียงที่สุดคือ F-16 จากเดนมาร์ก แต่ว่าเดนมาร์กจะให้คำตอบเร็วๆนี้นะครับ นั่นคือเรื่องราวอีกมุมในสงครามยูเครนและสงครามยูเครนมีหลายมุมมาก แอดมินจะพยายามนำมาเล่าให้ฟัง ถ้าชอบคลิปก็กดติดตามให้แอดมินด้วย แน่นอนว่ายูเครนไม่ยอมแพ้ แอดมินก็จะไม่ยอมแพ้เช่นกันนะครับ จะนำข่าวมานำเสนอในทุกวัน ต้องขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านด้วย ที่เข้ามาให้กำลังใจกันนะครับ แอดมินจะไม่เปลี่ยนทัศนคติแน่นอน